นี่คือข่าวบันเทิงที่ทำให้ชาวเน็ตทั่วโลกต้องตื่นตัวและสงสัยมากเลยล่ะทราย สก็อตแท็กข้อความถึงพี่สะใภ้คนสวยอย่างมายด์ ลภัสลัลมันทำให้ทุกคนอยากรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่าครอบครัวหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันเถอะจะได้เข้าใจมากขึ้น และอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่หลายคนยังไม่รู้ ก่อนอื่นเรามาดูพื้นหลังของเรื่องนี้สักหน่อยเพื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อเหล่านี้เข้าใจง่ายขึ้นทราย สก็อตเป็นน้องชายของพายสุนิตซึ่งพายเองคือสามีของมายด์ ลภัสลัลนักแสดงสาวสวยที่หลายคนชื่นชอบจากละครและผลงานต่างๆในวงการบันเทิงไทยมายและพายเพิ่งจะมั่นกันเมื่อไม่นานมานี้และพิธีมั่นของพวกเขาเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นมีครอบครัวและเพื่อนฝูงมาร่วมยินดีกันแบบสนุกสนานแต่ที่น่าสังเกตคือทรายน้องชายของพายไม่ได้ปรากฏตัวในงานนั้นเลยสิ่งนี้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเริ่มสงสัยและถกเถียงกันว่า หาเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวนี้กันแน่แต่ยังไม่มีใครไขข้อสงสัยได้ชัดเจน และแล้วเรื่องก็ดูเดือดขึ้นเมื่อทรายตัดสินใจแท็กข้อความผ่านไอจีสตอรี่ของตัวเองโดยตรงถึงมายเขาเขียนว่าทรายพยายามนัดคุยหลายรอบแล้วอุเจมิลรบกวนตอบรับด้วยครับข้อความนี้ดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งมันทำให้หลายคนคิดไปไกลว่าทรายกำลังพยายามติดต่อมายเรื่องอะไรกันแน่สื่อสังคมออนไลน์อย่างอินสตาแกรมนั้นมักจะเป็นแพลตฟอร์มที่เรื่องราวส่วนตัวกลายเป็นข่าวใหญ่ได้ในพริบตาเดียวเพราะเพียงแค่แท็กเดียวก็สามารถดึงดูดสายตาของแฟนๆและสื่อมวลชนได้ทันทีซึ่งอาจจะทำให้ดราม่านี้ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อย หา แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจจะน่ากังขามากขึ้นนะเพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมทรายถึงต้องใช้ ไอจีสตอรี่ แท็กแบบนี้มันเป็นความพยายามที่จะแก้ไขเรื่องราวครอบครัวหรือเปล่าหรืออาจจะมีปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เราเห็น ในครอบครัวบันเทิงแบบนี้มักจะมีเรื่องราวซับซ้อนด้านความสัมพันธ์และธุรกิจอยู่เสมอตัวอย่างเช่นเคยมีดราม่าครอบครัวในวงการที่เริ่มจากข้อความเล็กๆน้อยๆแต่กลายเป็นข่าวใหญ่จนกระทบภาพลักษณ์ของทุกคนลองนึกถึงเรื่องราวของครอบครัวเซเลบที่เคยทะเลาะกันผ่านโซเชียลมีเดียมันมักจะทำให้แฟนๆตกใจและถกเถียงกันไม่หยุด และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปทรายไม่ได้แค่แท็กเฉยๆแต่เขาพูดถึงการนัดคุยหลายรอบแล้วยังไม่ได้รับการตอบรับมันอาจจะบอกถึงความตึงเครียดในความสัมพันธ์ที่อาจจะมีมานานแล้วแต่ยังไม่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะความคิดเห็นของชาวเน็ตก็แตกแยกกันบางคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรเอามาเปิดเผยแต่บางคนกลับคิดว่ามันเป็นการแสดงความไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในพิธีหมั้นซึ่งอาจจะจุดประกายให้เกิดการถกเถียงใหญ่ในสังคมออนไลน์ได้เลย ในมุมมองที่อาจจะน่ากังขาและเป็นที่ถกเถียงกันทรายอาจจะกำลังพยายามปกป้องชื่อเสียงครอบครัวตัวเองหรือแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตแต่การทำแบบนี้ผ่านสื่ออาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเพราะมันดึงดูดความสนใจจากคนนอกครอบครัวเข้าไปยุ่งคุณคิดว่าการแท็กแบบนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือไม่มันจะช่วยแก้ไขปัญหาหรือทำให้เรื่องยิ่งซับซ้อนขึ้น และสุดท้ายคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าดราม่าครอบครัวในวงการบันเทิงมักจะนำไปสู่การเรียนรู้ด้านความสัมพันธ์มนุษย์ที่ลึกซึ้งขึ้น หากอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้ที่ลิงก์นี้เลย https://www.thairath.co.th/entertain คุณมีมุมมองอะไรบ้างกับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับครอบครัวเซลล์หรือว่ามันบอกถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราชอบฟังความเห็นที่แตกต่างกันเพื่อให้การสนทนานี้มีชีวิตชีวามากขึ้น